รู้หรือไม่ว่า SCM หรือบริษัท Success More Being จำกัดมหาชน เป็นบริษัทที่ทำธุรกิจเครือข่ายเจ้าแรกที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และบริษัทกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 10 ซึ่งมีรายได้กำไรเติบโตอย่างต่อเนื่อง อะไรที่ทำให้ Success More เติบโตอย่างต่อเนื่อง SCM หรือ Success More ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 9 ปีที่แล้ว โดยมีจุดเริ่มต้นจากนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์และคุณนพกฤษนิธิเลิศวิจิตรโดยผู้ร่วมก่อตั้งทั้งสองคนต้องการสร้างแบรนด์ของคนไทย ในกลุ่มสินค้าความงามและอาหารเสริม เพื่อช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คน โดยเน้นไปที่ช่องทางระบบตัวแทน MLM หรือก็คือระบบขายตรง Success More มีความโดดเด่นในเรื่องของ growth mindset ให้กล้าเอาชนะใจตัวเองและพร้อมรับความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาคนและวัฒนธรรมองค์กรให้พร้อมก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอ ที่สำคัญก็คือ Success More มีเป้าหมายที่จะมุ่งสร้างสังคม Wellness and Well-being คือการเป็นแบรนด์เพื่อคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน แล้ว Success More ขายสินค้าอะไรบ้าง Success More นั้นมีอยู่ 6 กลุ่มสินค้าหลักๆ ค่ะ นั่นก็คือ กลุ่มแรกคือกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ Neutrino โดดเด่นด้วยการคัดเลือกวัตถุดิบชั้นดีจากทั่วโลกมาผลิตเป็นอาหารเสริมอย่างเช่น SOD More ที่ถือเป็นสินค้า flagship ซึ่งสามารถสร้างยอดขายเติบโตต่อเนื่อง โดยมีจุดขายก็คือการเลือกคุณค่าของ phytonutrient จากผักและผลไม้ 125 ชนิดทั่วโลก จากนั้นก็นำมาผ่านกระบวนการผลิตนานถึง 180 วัน กลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ 2 นะคะ คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแบรนด์ Body Shear กลยุทธ์ของแบรนด์นี้จะมีสินค้าหลากหลาย อย่างเช่นแชมพู ครีมนวด ยาสีฟัน ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น และโลชั่นบำรุงผิว พร้อมกับการตั้งราคาขายที่เข้าถึงได้ง่าย กลุ่มที่ 3 คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดภายใต้แบรนด์ Neatly Home กลุ่มนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับใช้ในครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอกสูตรเข้มข้น น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้น และน้ำยาล้างจาน มีส่วนผสมของสารทำความสะอาดที่มาจากพืชธรรมชาติ จึงสามารถย่อยสลายได้ในธรรมชาติ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม กลุ่มที่ 4 คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าภายใต้แบรนด์ S Mone ซึ่งมีส่วนผสมหลักเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ไม่เป็นอันตรายและสามารถตอบโจทย์ได้ทุกสภาพผิว โดยเฉพาะสินค้าในกลุ่มลดริ้วรอยให้ใบหน้าอ่อนกว่าวัย อย่าง S Mone Hemp Seed Oil ที่เน้นส่วนผสมจากธรรมชาติ ตอบโจทย์สาวๆที่ชอบดูแลตัวเอง และกลุ่มที่ 5 นะคะก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มผลผลิตทางการเกษตร ภายใต้แบรนด์ Growing More ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ธาตุอาหารรองสำหรับพืชทุกชนิด เพราะนอกจากพืชจะต้องการปุ๋ยที่มีธาตุอาหารหลักอย่าง NPK แล้ว พืชยังต้องการแร่ธาตุสำคัญอื่นๆ ที่ช่วยทำให้พืชเติบโตแข็งแรงและมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่วนประกอบสำคัญของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้นั้นนะคะ ปลอดสารพิษ แล้วก็ไม่มีสารเคมีในกระบวนการผลิตค่ะ นอกจากจะทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยให้เกษตรกรที่ปลูกพืชปลอดสารพิษนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วย และกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือกลุ่มผลิตภัณฑ์นวัตกรรมทันสมัย ซึ่งอยู่ภายใต้แบรนด์ Smart Creation กลุ่มสินค้าที่ทันสมัยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ Alkamax ที่เป็นมากกว่าเครื่องกรองน้ำ สามารถผลิตได้ทั้งน้ำแร่และน้ำด่างในเครื่องเดียว ทีนี้เราลองมาดูผลประกอบการรายได้ของบริษัท Success More Being จำกัดมหาชนกันบ้างค่ะ ว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ในปี 2562 มีรายได้ 1,100 ล้านบาท กำไร 59 ล้านบาท ปี 2563 มีรายได้ 1,029 ล้านบาท กำไร 64 ล้านบาท ปี 2564 มีรายได้ 1,283 ล้านบาท กำไร 217 ล้านบาท ครึ่งปีแรกปี 2565 รายได้รวม 557 ล้านบาท กำไร 93 ล้านบาท ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้สินค้า 6 กลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ เติบโตและเป็นที่นิยมมากขึ้น เหตุผลสำคัญนั้นก็คงมาจากเทรนด์ของความรักสุขภาพค่ะ ซึ่งสินค้าที่ Success More มีมากกว่า 100 รายการ ก็ต่างตอบโจทย์กระแสเทรนด์รักสุขภาพที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้ดี Success More ยังใส่ใจและลงรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจ โดยมีทีมแพทย์และผู้เชี่ยวชาญมาร่วมคิดค้นและดูแลทุกกระบวนการผลิตในแต่ละกลุ่มสินค้าอย่างใกล้ชิด และสิ่งที่ทำให้บริษัทได้เปรียบในด้านการแข่งขันนั้นก็เป็นเพราะว่า Success More มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง ภายใต้บริษัทที่ชื่อ SCM Innovative หรือ SMI จึงสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตและตั้งราคาสินค้าในระดับที่ผู้บริโภคเข้าถึงง่าย บริษัทพิถีพิถันตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบคุณภาพ ควบคุมกระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพในทุกๆ ขั้นตอน และสิ่งที่ทำให้ Success More นั้นประสบความสำเร็จและเติบโตจนเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ เป็นเจ้าแรกในกลุ่มธุรกิจเครือข่ายได้ ก็เพราะ Success More นั้นมีสินค้าที่ตอบรับกับเทรนด์ของโลก มีสินค้าที่ดีมีคุณภาพ และสามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้ดี จนทำให้มีสินค้าที่หลากหลาย และมีราคาสินค้าที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงได้นั่นเอง
ສະບາຍດີຈ້າ ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຮັບຊົມຢູ່ໃນຕອນນີ້ເນາະ. ບອກເລີຍວ່າມື້ນີ້ກະມາຢູ່ທີ່ສາຂາການຈະນາບາງບອນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະມາຄັງສິນຄ້າ ເອີ້ນວ່າເປັນສະຕັອກເນາະ ເປັນສະຕັອກ ຫຼືວ່າເປັນຫ້າງສັບພະສິນຄ້າເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ວ່າ ເອີຍ ສົງໄສເນາະວ່າມື້ນີ້ນະ ເຮົາເຮັດ ຫຼາຍໆຄົນບອກ ເອີຍ ມີເພື່ອນເນາະ ມາຊວນທຳທຸລະກິດ Success More ເຮົາເຮັດກ່ຽວກັບຫຍັງເນາະ ກະຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເຫັນນຳກັນເນາະ. ກໍຄືເຮົາເຮັດກ່ຽວກັບສິນຄ້າອຸປະໂພກ ແລະກະບໍລິໂພກນັ້ນເອງເນາະ. ບອກເລີຍວ່າມີຫຼາກຫຼາຍໂຕ ຫຼາກຫຼາຍລາຍການມາກໆເລີຍເນາະ. ບໍ່ວ່າຈະເປັນໂຊນນີ້ກໍຄືຈະເປັນໂຊນຂອງອາຫານເສີມເນາະ ດູແລສະເພາະຈຸດ ຕອບໂຈດສະເພາະຈຸດສະເພາະໂລກເນາະ. ແລະກະໃນສ່ວນນີ້ກໍຄືຈະເປັນໃນກຸ່ມຂອງຂອງໃຊ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຢາສີຟັນເນາະ ໂລຊັນ ໂລອອນ ຄຣີມອາບນ້ຳ ຢາສະຜົມ ຂອງທີ່ເຮົາຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ໃນຊີວິດປະຈຳວັນເຮົາຢູ່ແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວັນນີ້ເນຍ ເຮົາເຂົ້າມາຊື້ຢູ່ນີ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມາຊື້ໃນຖານະລູກຄ້າ ແຕ່ວ່າເຮົາຈະມາເນາະໃນຖານະຫຸ້ນສ່ວນກັບບໍລິສັດນັ້ນເອງ. ຊຶ່ງບອກເລີຍວ່າໂອກາດການເຕີບໂຕເນາະຂອງບໍລິສັດ ປັດຈຸບັນເນາະ ພຸ່ງທະຍານໄປເຖິງແປດປະເທດ ລວມທັງໝົດ 37 ສາຂາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ທີ່ສຳຄັນເລີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງ ສປປ ລາວ ບ້ານເຮົາ ໂອກາດຂອງການເຕີບໂຕມາເຖິງແລ້ວເນາະ. ສາຂາຢູ່ ສປປ ລາວ ຂອງເຮົາຕອນນີ້ມີສອງສາຂາໃຫຍ່ນຳກັນເນາະ ກໍຄືຈະມີສາຂາທາງວຽງຈັນ ປາກເຊ ແລະກະສາຂາທາງວຽງຈັນເນາະ ແລະກະສາຂາປາກເຊ. ເລັວໆນີ້ເຊື່ອວ່າມີສາຂາເນາະ ຫຼວງພະບາງທີ່ຈະກໍ່ຕັ້ງແບບເປັນທາງການຢ່າງແນ່ນອນເນາະ. ບອກເລີຍວ່າສຳລັບຄົນໃດທີ່ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ຝັ່ງໄທຫຼືຝັ່ງລາວເນາະ ສຳເລັດຢູ່ນີ້ແລ້ວກັບໄປເຮັດຢູ່ບ້ານເຮົາໄດ້ ຢູ່ຝັ່ງລາວຂອງເຮົາເນາະ ສາມາດປະກອບທຸລະກິດໄດ້ເລີຍເນາະ. ບັດນີ້ເຮົາມາເປັນພາດເນີກັບທາງບໍລິສັດ ຊຶ່ງບໍລິສັດທຳໜ້າທີ່ໃນການຜະລິດສິນຄ້າ, ສະຕັອກສິນຄ້າ, ເປີດສາຂາ, ທຳບັນຊີໃຫ້ທັງເບິດເລີຍ ໃນເລື່ອງຂອງຫຼັງບ້ານ. ສ່ວນເຮົາເນາະ ມາເປັນພາດເນີ ມາຂະຫຍາຍໜ້າການຕະຫຼາດໃນສ່ວນຂອງຕົງນີ້ ແລະເຮົາກໍຮັບສ່ວນແບ່ງຕົງກາງເນາະ ບອກເລີຍວ່າ 50 ເຖິງ 60% ເນາະ ຕາມສັດສ່ວນຂອງແຜນການຕະຫຼາດທີ່ເຮົາເຮັດໄດ້ ແລະກໍບໍ່ມີລິມິດຈຳກັດ ເຮັດຫຼາຍໄດ້ຫຼາຍ ເຮັດໜ້ອຍໄດ້ໜ້ອຍ. ສຳລັບທ່ານໃດທີ່ວ່າສົນໃຈເນາະ ໃນເລື່ອງຂອງສິນຄ້າ ຫຼືວ່າສົນໃຈໃນເລື່ອງລາວຂອງທຸລະກິດ ສາມາດຕິດຕໍ່ເນາະ ແນະນຳມາຕົງກັບເພຈນີ້ເລີຍເນາະ. ສຳລັບວັນນີ້ສະບາຍດີຈ້າ ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີ, ດຽວນີ້ເຮົາມາຢູ່ບໍລິສັດຊັກເຊັສມໍ ສາຂານະຄອນຫຼວງເນາະ. ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ຕິດຕາມຢູ່ເນາະ, ບໍ່ວ່າແຕ່ຢູ່ຝັ່ງລາວ ຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ. ຄືວ່າດຽວນີ້ເຮົາມາບໍລິສັດຊັກເຊັສມໍ, ບໍລິສັດຊັກເຊັສມໍຂອງເຮົາເປັນຮ້ານຊັບສິນຄ້າເນາະ ຫຼືວ່າຊຸບເປີມາເກັດ ສະຕັອກກ່ຽວກັບເຄື່ອງທຸກປະເພດເນາະ ຢູ່ໃນນີ້. ເພື່ອນໆຜູ້ນັ້ນມັກຖາມວ່າຊັກເຊັສມໍນີ້ເຮັດກ່ຽວກັບຫຍັງເນາະ. ຊັກເຊັສມໍເຮົາເຮັດກ່ຽວກັບໜຶ່ງນີ້ເນາະ ສະຕັອກສິນຄ້າ. ນີ້ແມ່ນໂຊນອາຫານເສີມເນາະ, ອາຫານເສີມແກ່ສຸຂະພາບຂອງເຮົາເນາະ, ກ່ຽວກັບອາຫານເສີມ. ໂຊນນີ້ກໍກ່ຽວກັບອາຫານເສີມຂອງຜູ້ຍິງເນາະ, ອາຫານເສີມຂອງຜູ້ຍິງ. ໂຊນນີ້ກໍກ່ຽວກັບ SOD ເນາະ, SOD ເຮົາເນາະ, ຍອດຜົນດອກໄມ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍໂຊນນີ້ກໍກ່ຽວກັບອາຫານເສີມ ກ່ຽວກັບຟອກກາເຟເນາະ ຫຼາຍ. ອັນນີ້ກໍກ່ຽວກັບໂຄໂລນ, ອັນນີ້ຄືໂລຊັນທາຜິວ, ໂລຊັນອາບນ້ຳເນາະ, ຢາສະຫົວ. ອັນນີ້ກໍໂຄໂລນເນາະ, ນີ້ຢາສີຟັນ ເປັນປະເພດເປັນແຟັບ ເປັນແຟັບ ເປັນນ້ຳຢາລ້າງຈານ ຄຣີມອາບນ້ຳ ຢາຊັກຜ້າເນາະ. ອັນນີ້ກໍເປັນປຸ໋ຍກະເກສດຕະກອນເຮົາເນາະ. ໃຜສົນໃຈກໍມາເນາະ. ທຸກໆຢ່າງ ບໍລິສັດເຮົາສາມາດສະຕັອກເຄື່ອງໃຫ້ເຮົາເນາະ, ເປັນຜູ້ຜະລິດເຄື່ອງ ເປັນຜູ້ນັ້ນ ເຮົາກໍສາມາດເຮັດການຕະຫຼາດເນາະ, ເຮັດການຕະຫຼາດແລ້ວກໍຈຳໜ່າຍເຄື່ອງອອກເນາະ. ຜູ້ໃດສົນໃຈເນາະ. ອັນນີ້ກໍກ່ຽວກັບວ່ານຫາງເນາະ, ວ່ານຫາງມັນປົວກ່ຽວກັບພາຍໃນ ພາຍໃນສຸຂະພາບເຮົາ, ປົວພາຍໃນພວກກະເພາະລຳໄສ້ຫຍັງຕ່າງໆເນາະ. ເພື່ອນຜູ້ໃດສົນໃຈກໍທັກເຂົ້າມາເນາະ. ດຽວນີ້ບໍລິສັດເຮົານີ້ຜັນຂະຫຍາຍໄປຮອດເຈັດປະເທດເນາະ, ແປດປະເທດເນາະ, ແລ້ວກໍຂະຫຍາຍຢູ່ປະເທດລາວມີສາມສາຂາໃຫຍ່ເນາະ, ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລ້ວກໍນະຄອນຫຼວງພະບາງ, ນະຄອນປາກເຊເນາະ. ຖ້າເພື່ອນໆຜູ້ໃດສົນໃຈຢາກເຂົ້າມາເປັນຫຸ້ນສ່ວນ ເປັນຫຸ້ນສ່ວນຂອງບໍລິສັດເນາະ, ບໍລິສັດເຮົານີ້ຊື້ຄືນຜົນກຳໄລໃຫ້ແກ່ເຮົາເນາະ, ມີສ່ວນຫຼຸດ ແລ້ວກໍມີຄະແນນສະສົມ ເຮັດໃຫ້ເຮົາສາມາດເຮັດເປັນທຸລະກິດ ອາຊີບໄດ້ເນາະ. ມີຫຍັງຕິດຕໍ່ຫາໄດ້ທາງເຟສບຸກ ຫຼືວ່າທາງວັອດແອັບໄດ້ເນາະ. ຂໍຂອບໃຈ.
Success More Cycle Matching สุดยอดนวัตกรรมแผนการตลาดจาก Success More Being การเริ่มต้นธุรกิจกับ Success More ท่านสามารถเริ่มต้นได้ดังนี้ 1. สมัครเป็นสมาชิกเพียง 300 บาท ท่านจะได้รับคู่มือธุรกิจพร้อมความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุ 100,000 บาท และท่านยังจะได้รับสิทธิ์การซื้อสินค้าในราคาสมาชิกอีกด้วย 2. เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ซึ่งมีให้ท่านเลือก 2 ระดับ ระดับที่ 1 Supervisor ซื้อสินค้าให้ครบ 750 คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ 3,000 บาท ระดับที่ 2 Executive ซื้อสินค้าให้ครบ 3,000 คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ 12,000 บาท โดยการซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนนนั้น เราจะมีระยะเวลาในการสะสมคะแนนให้ท่านถึง 60 วัน 3. หลังจากที่ท่านได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจแล้ว ในเดือนถัดไป เพียงท่านซื้อสินค้าให้ครบ 250 คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ 1,000 บาท ท่านจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้ถึง 6 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ 1 รายได้จากการขายปลีก โดยท่านสามารถทำกำไรได้มากถึง 20-30% เช่น เมื่อท่านซื้อสินค้าในราคาสมาชิก 1,190 บาท และขายในราคาขายปลีก 1,390 บาท ท่านจะได้รับกำไรถึง 200 บาท ช่องทางที่ 2 รายได้จากการแนะนำหรือ First Order Bonus เมื่อท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจกับท่านแล้ว ท่านจะได้รับค่าแนะนำถึง 30% เช่น ถ้าสมาชิกเลือกระดับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 225 บาท แต่ถ้าสมาชิกใหม่เลือกระดับ Executive ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 900 บาท และถ้าตัวท่านเองมีคุณสมบัติเป็น Executive ท่านยังจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก 1 ชั้น โดยเมื่อสมาชิกที่ท่านเป็นคนแนะนำเรียกว่า G1 ได้ทำการแนะนำผู้อื่นให้เข้าร่วมธุรกิจเรียกว่า G2 ท่านจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก 10% เช่น เมื่อ G2 เลือกระดับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ 75 บาท แต่ถ้า G2 เลือกระดับ Executive ท่านจะรับค่าแนะนำ 300 บาท ช่องทางที่ 3 รายได้จากการปั้นดาว หรือ Star Maker Bonus โดยเมื่อตัวท่านเองได้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย 2 คน และเมื่อคนที่ท่านแนะนำมานี้ได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น Supervisor หรือ Executive ตัวท่านก็จะกลายเป็น Star ทันที จากนั้นเพียงท่านช่วยเหลือผู้ที่แนะนำมาให้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย 2 คน โดยวางไว้ด้านซ้าย 1 คน ขวา 1 คน และถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Supervisors ทั้งหมด คนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star Sup ทันที และตัวท่านก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน 400 บาท แต่ถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Executive ทั้งหมด คนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star X ทันที และตัวท่านเองก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน 1,800 บาท ช่องทางที่ 4 รายได้จากการขยายองค์กร หรือ Cycle Bonus เป็นรายได้ที่เกิดจากการที่ท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจ โดยธุรกิจนี้ท่านสามารถแนะนำสมาชิกใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวน ซึ่งทุกคนที่ท่านแนะนำเข้ามาจะอยู่ภายใต้องค์กรของท่านในรูปแบบแผน 2 สายงาน ซ้ายและขวา และบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมทั้งหมดมาคำนวณเป็น Cycle Bonus ให้ท่าน เช่น ถ้าสายงานด้านซ้ายมียอดซื้อสะสมอย่างน้อย 1,500 คะแนน และสายงานด้านขวามียอดซื้อสะสมอย่างน้อย 2,250 คะแนน บริษัทจะนำคะแนนซ้ายขวานี้มาคำนวณเป็นรายได้ให้ท่าน เรียกว่าค่ารอบหรือ Cycle โดย 1 รอบหรือ 1 Cycle นั้น ท่านจะได้รับเงินจำนวน 600 บาท ในกรณีที่ท่านเป็น Supervisor และ 720 บาท ในกรณีที่ท่านเป็น Executive ซึ่งท่านสามารถรับรายได้ข้อนี้สูงสุดต่อเดือนถึง 1,152,000 บาทเลยทีเดียว ช่องทางที่ 5 รายได้ลิขสิทธิ์สร้างผู้นำหรือ Matching Bonus ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง 3 ชั้นด้วยกัน โดยคนที่ท่านแนะนำเองเราเรียกว่า G1 ส่วนคนที่ G1 แนะนำมาเราเรียกว่า G2 และคนที่ G2 แนะนำมาเราเรียกว่า G3 โดยท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ดังนี้ ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์จาก G1 20% G2 20% และ G3 10% ซึ่งท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์สูงสุดต่อเดือนจาก G1 230,400 บาท G2 230,400 บาท และ G3 115,200 บาท รวม 3 ชั้น ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง 576,000 บาท โดยท่านสามารถมี G1 G2 และ G3 ได้ไม่จำกัดจำนวน ช่องทางที่ 6 โบนัสรางวัลเกียรติยศ ท่านจะได้รับรายได้จากข้อนี้ในกรณีที่ท่านสามารถทำคุณสมบัติในการเลื่อนตำแหน่งทางธุรกิจได้ โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Diamond ขึ้นไป ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 200,000 บาท และเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งที่สูงขึ้นตามลำดับ โดยตำแหน่งสูงสุดคือ Royal Diamond ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง 10 ล้านบาท นอกจากช่องทางรายได้ทั้ง 6 ข้อนี้ ถ้าท่านมียอดซื้อส่วนตัวเกิน 750 คะแนนต่อเดือนขึ้นไป ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการสะสมคะแนนเพื่อเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกกับบริษัท Success More ฟรี ปีละ 3 ครั้ง พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จกับเรา Success More Being
ສະບາຍດີ, ຊື່ວ່າຈັນທາ ມິງສຸພາເນາະ, ຊື່ຫຼິ້ນກໍຊື່ວັນ, ເປັນຄົນທາງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ອາຊີບກໍທຳງານ ລປພ ຢູ່, ທຳມາກໍເກືອບ 10 ປີແລ້ວເນາະ, ກໍມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍດີ, ວັນຢຸດບໍ່ມີ, ບາງວັນກໍໄດ້ຄົວງານເນາະ, ຊຶ່ງມັນເມື່ອຍເກີນກຳລັງທີ່ເຮົາຮັບໄຫວເນາະ, ກໍເລີຍແບບມອງຫາໂອກາດວ່າຊິມີງານຫຍັງບໍ່ທີ່ສາມາດທຳຄວບຄູ່ກັບງານປະຈຳເຮົາໄດ້ເນາະ. ກໍໂຊກດີທີ່ມາເຈີກັບນ້ອງປາຍຝົນເນາະ ທີ່ມາແນະນຳໃຫ້ຮູ້ຈັກກັບໂປຣເຈັກນີ້. ຊຶ່ງໂປຣເຈັກນີ້ມັນສາມາດເຮັດຢູ່ໃນມືຖືເຮົາໄດ້ເນາະ, ທຳຄວບຄູ່ກັບງານປະຈຳເຮົາໄດ້. ຊ່ວງແລກຂ້ອຍຟັງກໍບໍ່ຄ່ອຍເຊື່ອເນາະ, ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຕັດສິນໃຈເຂົ້າມາຟັງຂໍ້ມູນເບື້ອງເລິກຂອງມັນເນາະ, ກໍເລີຍເຂົ້າໃຈ ແລ້ວກໍຕັດສິນໃຈເຮັດເນາະ, ຈົນທຸກວັນນີ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດ ເປັນຕຳແໜ່ງໂກແລ້ວ ທີ່ມີລາຍໄດ້ 30,000 ບາດຕໍ່ເດືອນເນາະ. ແຕ່ທຸກວັນນີ້ຂ້ອຍກໍອອກຈາກງານປະຈຳແລ້ວ, ບໍ່ໄດ້ເຮັດງານ ລປພ ແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າງານນີ້ມັນເຮັດແລ້ວມັນໄດ້ແບບນີ້, ທຸກຄົນວ່າໜ້າສົນໃຈບໍ່ເນາະ? ແລ້ວພົບເຈີທີ່ຄິກສະຕາດໂປຣເຈັກເລີຍຄັບ.
ສະບາຍດີເນາະ, ກ່ອນອື່ນກໍຕ້ອງຂໍແນະນຳຊື່ກ່ອນເນາະ, ຊື່ນົກແກ້ວ ໄຊຍະບັດນັ້ນເອງເນາະ. ນົກກໍຄືອະດີດຂອງນົກເນາະ, ສາວໂຮງງານເນາະ. ຕອນນົກເຮັດງານໂຮງງານເນາະ, ນົກກະຖາມວ່ານົກຂະຫຍັນມຸ່ງໝັ້ນຕັ້ງໃຈບໍ່ທຸກຄົນ? ມຸ່ງໝັ້ນຕັ້ງໃຈນະ. ໂຮງງານມີໂອທີບໍ່ທຸກຄົນ? ມີໂອທີແມ່ນບໍ່? ນົກເຮັດຕີ 1 ຕີ 2 ຕີ 3 ກໍຍັງເຄີຍເຮັດ, ແຕ່ວັນເງິນອອກນະກັບເງິນໝົດນະເປັນວັນດຽວກັນນະ. ນົກເລີຍວ່າເຮັດຫຼາຍປີແລ້ວ ຊີວິດກໍຍັງເໝືອນເດີມ, ກັບບ້ານໄປກໍຕ້ອງກັບຂຶ້ນມາຄືນເນາະ. ນົກກໍເລີຍແນມຫາເນາະ, ເລີ່ມເອະໃຈກໍແນມຫາທຸກຄົນ, ແນມຫາໂອກາດວ່າຊິເຮັດຫຍັງເພີ່ມ, ເຮັດຫຍັງຄວບຄູ່ງານປະຈຳໄດ້. ໂຊກດີເນາະທຸກຄົນ, ຖ້າເຮົາແນມຫາ ເຮົາຊິແນມເຫັນທຸກຄົນ. ພໍດີມື້ນີ້ແຫຼະມາເວົ້າເລື່ອງລາວວາບວິກສະຕາດໂປຣເຈັກເນາະ, ເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າ ງານນີ້ນົກເຮັດຄວບຄູ່ງານປະຈຳໄດ້, ເຮົາເຮັດທາງໂທລະສັບໄດ້. ແລ້ວມາຄິດອີກທີໜຶ່ງ ເອົ້າ ເຮັດທາງໂທລະສັບ, ນົກຄົນໜຶ່ງທີ່ຫຼິ້ນໂທລະສັບບໍ່ເກັ່ງເນາະ, ນີ້ກໍບອກວ່າເຮັດງ່າຍໆເອງ, ເຮົາຢູ່ໃສເຮົາກໍສາມາດເຮັດໄດ້. ນົກເລີຍຄິດວ່າ ປົກກະຕິນົກກໍຫຼິ້ນເຟສຫຼິ້ນລາຍຢູ່ແລ້ວ, ເຮົາຫຼິ້ນພວກເຫຼົ່ານີ້ຢູ່ແລ້ວ, ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກນີ້ ຢ່າງທີ່ເຮົາຄິດນີ້. ນົກເລີຍຕັດສິນໃຈເຮັດເນາະ, ເພາະວ່າຕອນແລກທີ່ເຂົາມາເວົ້າໃຫ້ຟັງ ຖາມວ່າເຊື່ອບໍ່ ກໍບໍ່ເຊື່ອ, ຢ້ານໂດນຫຼອກໂດນລວງ. ແຕ່ຄຳວ່າຫຼອກນະ ໃຜຊິຫຼອກເອົາຫຍັງເຮົາລະ? ບ້ານກໍບໍ່ມີ, ລົດກໍບໍ່ມີ, ເງິນໃນບັນຊີກໍບໍ່ມີ ແມ່ນບໍ່ທຸກຄົນ? ຕັດສິນໃຈລຸຍເນາະ, ລົງມືເຮັດລົງມືທຳ ຈົນປັດຈຸບັນເນາະ ເຮັດມາເກືອບປີກວ່າໆນະ ເກືອບ 2 ປີ ຈົນມີລາຍໄດ້ 80,000 ບາດຕໍ່ເດືອນນະທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະ ນີ້ແຫຼະ ນົກຢາກບອກເລີຍວ່າ ໂອກາດກໍຄືໄອຕິມເນາະ, ຖ້າເຮົາບໍ່ກິນທຸກຄົນມັນກໍລະລາຍ. ແລ້ວພົບກັນທີ່ວາບຟິກສະຕາດໂປຣເຈັກຈ້າ. ສະບາຍດີ.
สวัสดีครับ ลิน ธนกิจ ตัดแก้วครับ อาชีพพ่อค้าครับ ขายขนมฝักบัวตามตลาดนัด ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ดีครับ ขายมา 10 กว่าปี ได้ความฝันอย่างที่ตัวเองต้องการครับ มีบ้าน มีรถ แต่เชื่อไหมครับ มีบ้านมีรถ แต่ไม่มีเวลาแม้แต่จะอยู่บ้านเลย เพราะบ้านเราก็ต้องผ่อน รถก็ต้องผ่อน ถูกไหม นั่นแหละครับ ผมก็เลยกลับมาถามตัวเองว่า จะเหนื่อยอย่างนี้ไปอีกกี่ปีวะ เมื่อไหร่ถึงจะได้หยุดวะ ผมกลับมาถามตัวเองอย่างนี้ แล้วผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่มองหาโอกาสอยู่ตลอดเวลา จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้มันมีรายได้เพิ่มเข้ามา ถูกไหม นั่นแหละครับ ต้องบอกว่าผมมองหาโอกาสแล้วผมก็เจอโอกาสครับ มีน้องคนหนึ่งครับ ขายของอยู่ข้างๆ กัน น้องได้เอาโปรเจกต์ครับ Warp Quick Start Project มาเล่าให้ผมฟัง น้องเขาบอกว่างานนี้มันทำควบคู่กันได้นะพี่ และที่สำคัญพี่ทำไปอ่ะ พี่สามารถหยุดได้ แต่รายได้ไม่หยุด ขายของมา10 กว่าปีครับ เหงื่อไม่ออก ไม่เคยได้เงิน ถามว่าวันแรกเชื่อไหม ผมก็ไม่เชื่อ แต่ผมก็เลยเปิดโอกาสให้กับตัวเองครับ เข้าไปฟังดู แต่หลังจากที่ผมไปฟังแล้วครับ ต้องบอกว่าผมเห็นโอกาสมากๆ พอผมเห็นโอกาสครับ ผมก็เลยตัดสินใจครับ ลงมือทำตั้งแต่วันนั้นครับ จนปัจจุบันครับ ผมเป็นตำแหน่งแพลตินัมครับ ที่มีรายได้ครับ 130,000 กว่าบาทต่อเดือน และตอนนี้ผมก็เลิกขายของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมถามทุกคนว่าถ้างานนี้ทำแล้วมันได้แบบนี้ครับ น่าสนใจไหมครับ วันนี้ครับให้เราลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำครับ แล้วผมเชื่อว่าเราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้แน่นอนครับ แล้วพบกันที่ Warp Quick Start Project ครับ สวัสดีครับ
เห็นความสำเร็จของเล็กในวันนี้ เชื่อไหมคะว่าเล็กเป็นแค่กรรมกรก่อสร้างมาก่อน เล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ เป็นคนจังหวัดโคราชนะคะ ตอนเด็กๆ มีโอกาสได้เรียนหนังสือจบเพียงชั้นป .6 เท่านั้นเองค่ะ ปัจจุบันเล็กทำธุรกิจ Success More Being จำกัดมหาชนนะคะ และรับรายได้ต่อเดือนมากกว่า 1,400,000 บาทต่อเดือนค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้เล็กมีวันนี้ก็คือครอบครัวที่อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ รายได้ที่มากขึ้นนะ สามารถดูแลครอบครัวได้มากขึ้น อิสรภาพเวลา และเล็กจะพูดว่าเงินค่ะ สามารถซื้อความสุขได้จริงๆค่ะ เล็กสามารถที่จะมีรถนะคะเอาผาดนะคะ1คัน และรถเบนซ์อีก 4 ล้านบาทอีก 1 คันค่ะ สามารถซื้อบ้านให้แม่ได้เกือบ 10 ล้านบาท และปัจจุบันซื้อคอนโดส่วนตัวนะคะ มากกว่า 5 ล้านบาทค่ะ ก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวฟรีกับธุรกิจ Success More ปีละ 3 ครั้งนะคะ ก็เดินทางรอบโลกมาแล้วมากกว่า 20 ประเทศแล้วค่ะ เวลาว่างชอบช้อปปิ้งค่ะ <laughs> Success More คือเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ หลังจากที่เล็กได้รับโอกาสนี้แล้ว เรียนรู้พัฒนาตนในระบบ SLA Connect และอยากจะส่งมอบโอกาส Success More ค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้เหมือนกับเล็กในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โอกาส Success More Being จำกัดมหาชนคือคำตอบค่ะ